เยอรมันนะคะ เยอรมนีเชิญค่ะพรพันธ์ค่ะ
น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อพรพรรณ เอสเลอร์ค่ะ อายุ 50 ปี เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสวนป่านาบุญ 6 ต่างประเทศค่ะ ขณะนี้อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนี เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชารามหลักสูตร 7 ปี หลักสูตรอริยปัญญาตรีชั้นปีที่ 4 ค่ะ วันนี้จะมาขอโอกาสส่งการบ้านเรื่องเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ก็จะมาขอ จะเป็นการบ้านเกี่ยวกับว่ามาแบ่งปันสภาวธรรมนะคะ แบ่งปันปัญญาที่ได้จากการที่เราได้เรียนรู้การฝึกกินข้าวมื้อเดียวค่ะ จากการที่ พรได้ เป็นนักเรียนที่ โรงเรียนของหนูนะคะ ก็ได้มีการร่วมส่งการบ้านกับพี่น้องนะคะ ส่งการบ้านให้ครูตรวจ แล้วก็หัวข้อตอนนี้ที่พี่พรกำลังภาคเพียรฝึกฝนอยู่ก็คือ การที่จะเรียนรู้การกินข้าวมื้อเดียวค่ะ กินอย่างไรให้ผาสุกกินอย่างไรที่ให้พอดีแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองค่ะ ตอนนี้นะคะหนึ่งในหนึ่งสัปดาห์นี้พี่พรก็สามารถที่จะกินข้าวได้ 5-6 วันในหนึ่งสัปดาห์นะคะที่ไม่ตกมื้อเลย หลังจาก นอกเหนือจาก7วันที่กินไม่ได้ก็จะมีแพ้กิเลสบ้างนะคะ อันที่สองก็คือว่าไม่มีคือเวลาที่กินมันไม่พออย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมากินเสริมก็จะเป็น2มื้อ นะคะ วันที่เรากินไม่ได้เนี่ยมันก็มีกิเลสมาบ้างนะคะ ว่าบางทีก็เสียดายที่เราทำไม่ได้ในวันนั้นนะคะ คือใจมันก็อยากที่จะพยายามที่จะทำให้ได้นะคะ แต่นี้มันก็มีการสวนกิเลสนะคะ ท่านครูในโรงเรียนก็สอนว่าเราควรจะให้ปัญญากับกิเลสยังไง เราควรจะสอนกิเลสยังไง เวลาเรามีอาการอยากนะคะ อยากกินแต่เราก็ไม่ได้ร่างกายเราไม่ได้ต้องการ แต่ว่ากิเลสเนี่ยเขาอยากจะกินอย่างเงี้ย เราควรจะคุยยังไง ให้ปัญญาเขายังไงนะคะ พี่พรก็ได้นำปัญญาตรงนั้นอะมาคุยกับกิเลส คุยไปคุยมาจากแต่ก่อนที่เริ่มที่จะฝึกฝนตรงนี้ใหม่ๆเนี่ยมันลำบากนะคะ มันลำบากมาก มันจะเป็นสภาวะที่กดข่มแล้วก็ คือพี่พรจะไม่เถียงกิเลสเลยจะเหมือนกับว่ากดหัวกิเลสไว้อะค่ะเหมือนกับบังคับตัวเองว่าเราจะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเราฝึกฝนเราได้ ปัญญาจากครูมาเรื่อยๆกับหมู่กลุ่มมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีปัญญาให้กิเลสได้มากขึ้น จากแต่ก่อนเนี่ยเราจะฝึกสมถะแบบกดข่มอย่างเดียวนะคะตอนนี้เราก็เริ่มมาคุยกับกิเลส เราจะมีความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะแต่ก่อนนี้เราจะบอกว่าอุ้ยไม่ได้ถ้าเขามานี่เราจะไม่มองซ้ายมองขวาเขาเลยนะเราจะมองหน้าอย่างเดียวเราจะไปจุดเป้าหมายที่เราตั้งไว้อย่างเดียวนะคะตอนนี้พอกิเลสเข้ามาซ้ายมาขวาเราก็คุยหันไปคุยกับเขาบ้างแล้ว ก็หันไปพูดกับเขาบ้างว่าอย่างเป็นอย่างนี้มันไม่ดีนะมันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้สิเธอจะเอาไหมสิ่งดีๆน่ะหรือว่าเธอจะไม่เอาอะไรเงี้ยเธอก็เลือกเอาเองอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เหตุผลเขานะคะ มาถึงวันนี้นะคะ พี่พรมีสภาวะว่า เราเห็นข้อดีข้อเสียของการที่เรากินอาหารมื้อเดียวได้ กับข้อเสียที่เรากินอาหารมื้อเดียวไม่ได้แล้วเราเป็นยังไงเราก็มาเปรียบเทียบกัน ตอนนี้มีความผาสุกในการที่จะปฏิบัติที่จะกินอาหารมื้อเดียวได้มากขึ้นนะคะถึงแม้ว่าวันไหนที่เราทำไม่ได้เราก็ไม่ทุกข์แล้วก็ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะตั้งใจที่จะทำแต่เราก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีก็ไม่ทุกข์นะคะครูรุวันนี้ก็เลยจะมาขอโอกาสแบ่งปันสภาวะธรรมแล้วก็ขอปัญญาจากครูรุและพี่น้องค่ะก็ขอโอกาสส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะคะอนุโมทนาค่ะ ได้ทำแบบฝึกหัดเรื่องสำคัญเลยนะคะ เรื่อง ที่จะทำให้มีสุขภาพดีได้นะคะ การเรียนรู้เรื่องของ การลดกิเลสจริงๆก็จะมีหลายระดับใช่ไหมคะมีหลายระดับเรื่องของอาหารก็จะมีแต่ละบุคคลก็จะแตกต่างกันไปเพราะว่าอยู่ที่ว่าเราจะติดอะไร แต่เรื่องมื้ออาหารนี่ก็เป็น สิ่งหนึ่งนะคะที่พวกเราปฏิบัติกันอย่างเข้มข้นเลยแต่ตอนปฏิบัติเนี่ยตอนปฏิบัติพวกเราจะเห็นเพราะว่าพรพันธ์พูดถึงคำว่ากดข่ม มันมีกดข่มตอนแรกมันต้องกดข่มก่อนนั่นแหละนะคะ แล้วทุก การที่กดข่มได้น่ะมันมีทั้งเป็นแบบที่วิปัสสนาได้ก็คือแบบที่กดได้ด้วยการที่เรามีปัญญาในนั้นด้วยแล้วก็รู้ว่านี่เรากำลังกดข่มอยู่ขณะเดียวกันน่ะมันก็จะมีทั้งแบบกดข่มโลกิยะด้วยนะคะ โลกิยะนี่เราจะเห็นแบบ การประหารกิเลสแบบกดข่มของทางกดข่มจึงบอกว่าการประหารแบบกดข่มมันก็จะมีทั้งแบบระดับของเป็นโลกิยะกับโลกุตระนะคะแต่ว่าถ้าเป็นโลกิยะเนี่ยมันจะกดอดเอาทนเอา มันก็จะไม่ได้อย่างต่อเนื่องยืนยาวเพราะว่าวันไหนที่หมดแรงกดมันก็จะขึ้นมาบางทีมันข่มไว้เยอะๆแล้วมันก็จะระเบิดออกไปได้เยอะมีแรง มี พอกดไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีปฏิกิริยาอะไรที่เยอะมากกว่า แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเราบอกว่าเราได้เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่กดข่มอย่างเดียวแล้วกดข่มเราก็มีปัญญาในการกดข่มแล้วเราก็รู้วิธีการที่จะพิจารณา ประโยชน์ พิจารณาโทษ แล้วก็ ไปจนถึงสามารถที่จะมี คือพอเราเห็นเนี่ยกระทบได้แต่ว่าเราใจเราน่ะนิ่งได้นะคะแล้วก็ทำได้เป็นลำดับลำดับไปนะคะแต่เรายังไม่จำเป็นจะต้องไป ทำทุกคนนะคะบางท่านทาน5มื้ออยู่เนี่ย <laughs> ยังไม่ต้องมา1มื้อนะคะ เอา4มื้อ3มื้อให้รอดก่อนนะคะ เป็นตามลำดับลำดับไปเพราะไม่งั้นบางทีมันกดข่มได้จริงๆนะ จากเยอะๆมื้อยังกดข่มได้นะคะแต่ว่ามันก็จะไม่ยั่งยืน ไม่ยั่งยืนเท่ากับว่าเราค่อยๆลดลงลดลงมาตามระดับที่เราว่าเราทำอยู่เท่าไหร่นั่นแหละลดมาเป็นลำดับลำดับเอานะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของพี่น้องเรา ที่เรียนรู้บางท่านเนี่ยเรียนรู้เรื่องของการมาทานมื้อเดียวเสร็จแล้วก็เรียนรู้ในการที่จะกลับไปทาน2มื้อ หรือ3มื้อเพราะพอประเมินกำลังเราแล้วเนี่ยเราได้2มื้อ ที่ ยังไม่มั่นคงเราก็อาจจะกลับไปที่เอามาทำ1มื้อ ขณะที่2มื้อยังไม่มั่นคงอย่างเงี้ยนะคะกลับไปใหม่ก่อนกลับไป2มื้อให้มั่นคงก่อนอย่างนี้ก็จะเป็นการพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนของพี่น้องเราที่เข้ามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันนะคะอนุโมทนากับพรพันธ์ค่ะกับความก้าวหน้าเจริญยิ่งขึ้นของเรานะคะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะครู
มาที่อาเมตตาค่ะ อาเมตตาจะส่ง การบ้าน พี่น้องนักศึกษาหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิทยาลัยชุมชนหรือว่าหลักสูตรของสถาบันวิชชาราม1 ปีนะคะ ที่จะต้องส่งการบ้านเรื่องของ การเขียนอริยสัจสี่จะใช้ช่องทางของการส่งการบ้านเป็นการส่งงานไปเลยได้นะคะ ค่ะ